จิ้นออนแอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้านะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับสุซี่นะคะ วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าได้รับทราบกันนะคะ เนื่องในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ มีงานจัดขึ้นนะคะ ที่มูลนิธิจิ้งง่วนสิงของเรานะคะ ก็คือจะมีงานการแสดงโชว์นะคะ เนื่องในวันตรุษจีนนะคะ 1 ปีมี 1 ครั้งนะคะสำหรับการแสดงนะคะมังกรนะคะ ซึ่งอยากจะเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่สนใจนะคะอยากจะมาจองพื้นที่ขายของนะคะ สามารถเข้ามาจองได้เลยนะคะ ที่มูลนิธิจิ้งง่วนสิงของเรานะคะสำหรับในงานนะคะ เริ่มต้นนะคะตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไปนะคะ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะคะ ซึ่งในงานวันนั้นนะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายนะคะ ที่เข้ามาจองนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะมาเที่ยวงานนะคะ ก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ ที่หน้ามูลนิธิของเราเองนะคะ ซึ่งในทุกปีนะคะจะจัดที่เทศบาลนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะคะ เราจะเอามาจัดที่มูลนิธิของเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่งานมูลนิธิของเราเลยนะคะสำหรับข่าวสารวันนี้ก็จบไปแล้วขอบคุณค่ะ
เอ้าไอ้น้อง เอ็งมาซื้ออะไรอ่ะ
จะมาซื้อทรงซื้อสีนี่แหละ
เอ้า แล้วเอ็งจะมาซื้อทรงซื้อสีอะไรอ่ะ
ว่าจะมาซื้อทรงซื้อสีทาบงทาบ้านที่เขาลงในฟงในเฟซ7 วง 7 วันน่ะ
แล้วเองมีส่งมีสีอะไรขายบ้างล่ะ
ก็มีสีเบยงเบเยอร์ที่เขาขายกันนั่นแหละ แถมอ่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่14 บาทเชียวนะ
เอ้าทำไมมันดงมันดีแบบนี้ล่ะ แล้วลงแล้วเลือกเลย เอ้าเลือกลงเลือกเลย เอ้าทำไมมันดงมันดีแบบนี้ล่ะ เอ้าเลือกลงเลือกเลย
ที่ร้านจิ้นโฮมอ่ะ มีทั้งสีทาภายนงภายนอก แล้วก็ภายนงภายใน สีย้อมมองย้อมไม้ สีเคลือบหลังคงหลังคา มีตั้งเยอะอะเองจะเอาอะไรอ่ะ
เอาใบยงใบเยอะทางงทาไม้1 แกลลอน1 แกลลอน
ทีเอทาภายนงภายใน และก็ทาภายนงภายนอก
เอาแปรงทาทรงทาสีอย่างละองค์อย่างละอันโอเคนะไอ้น้อง
อ้าวลูกค้าลืมสีรองพงรองพื้นไหมเนี่ย
เออ ลงเริ่มหมด เอามา1 แกลลอนนะ ไปแจกทองแจกตังค์ที่ไหนอ่ะ
เอาไปจ่ายตรงจ่ายตังค์กันข้างในร้าน ไอ้น้องเธอนั่งลงนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวคิดตรงคิดตังค์ให้
ร้านเขาก็ยมก็ใหญ่ดีเนาะ
จิ้นโฮมเซ็นเตอร์จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างและตกแต่งบ้าน สวยครบจบที่จิ้นโฮมเซ็นเตอร์ลพบุรีค่ะ
ขอบคุณครับ ผมพนักงานฝ่ายขายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่านกระแทกนะครับ M8100B นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นสว่าน4หุ่นนะครับ จะเป็นกระแทก2ระบบนะครับ ตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับ จะเป็นกระแทกนะครับ ตรงหัวค้อนนะครับผม แล้วก็กลับมาตรงนี้มันจะเป็นสว่านธรรมดานะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับดอกสว่านเจาะไม้เจาะปูนนะครับผม ดอกธรรมดานะครับ ใส่ได้หมดเลยครับเนี่ยครับ4หุ่นนะครับผม4หุ่นนะครับ ตรงนี้ครับ1/2นะครับ แล้วก็สายยาวนะครับ สายยาวก็จะประมาณ2เมตรกว่าๆนะครับผม ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจำปาครับผม ตัวนี้ครับจำปานะครับ เรามาหมุนตรงนี้ครับนี่ครับ เข้าตรงนี้แล้วก็หมุนตรงนี้เข้าไปครับผมนี่ครับ หมุนออกครับ ครับ นี่หมุนออกนะครับ เนี่ยครับจะนูนขึ้นมาครับ ก็ตัวนี้หมุนเข้าครับ ครับ มีอะไรมากครับผมตัวนี้ครับ สว่าน5หุ่นตัวนี้เนี่ยครับ
มันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะพี่โจ
ครับครับผม
นี่รูปร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยในกล่องของมัน
ใช่ครับ
นอกจากตัวนี้แล้วทางร้านของเรายังมีตัวอื่นอีกใช่ไหมพี่โจ
เยอะแยะครับผมเนี่ยครับ
สามารถมาซื้อได้เลยนะคะที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะมีให้เลือกสรรอีกมากมายนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันในช่วงโปรโมชั่นพิเศษกับทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ เนื่องในปีนี้นะคะ เป็นปีมงคลเลขเด็ดนะคะ ทางร้านของเรานะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะสำหรับอิฐมวลเบานะคะ ในราคาเลขเด็ดเลขดังนะคะ 28 บาท 82 สตางค์นั่นเองนะคะ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ ได้แก่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อของจากทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ครบ 2,000 บาทนะคะ สามารถแลกซื้อแก้วไปเลย ในมูลค่าแก้วละ 4 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อของครบ 2,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับทางร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงเกร็ดความรู้นะคะ เราจะมาบอกนะคะว่าสว่านนะคะมีกี่ประเภทนะคะ ข้อควรรู้นะคะ ก่อนนำสว่านไปใช้งานและวิธีเก็บรักษานะคะ มีกี่ประเภทนั่นเองนะคือจะมีเป็นสว่านไฟฟ้านะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือจะเป็นสว่านไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่องมือช่างพื้นฐานนะคะ ใช้สำหรับ เจาะวัสดุต่างๆนะคะ ทั้งงานไม้และงานโลหะนะคะ มีรูปร่างคล้ายปืนนะคะ ส่วนด้านปลายแหลมๆนะคะ เป็นสว่านที่เจาะได้หลากหลายนะคะ ส่วนสว่านชนิดที่2นะก็คือจะเป็นสว่านกระแทกนั่นเองนะคะ สว่านกระแทกนะคะ มีความคล้ายกับสว่านไฟฟ้านะคะ แต่มีกำลังไฟฟ้ามากกว่า คือ 550ถึง720 วัตต์นะคะทำให้เจาะได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับงานไม้เหล็กและปูนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผ่นไม้แผ่นเหล็กนะคะ ผนังบ้านเป็นต้นนะคะ ส่วนสว่านอันที่3นะคะก็คือจะเป็นสว่านโรตารี่นะคะ สว่านโรตารี่นะคะ เหมาะสำหรับงานหนักนะคะ ผลิตออกมาเพื่อใช้งานกับงานคอนกรีตโดยเฉพาะเลยนะคะ ช่วยทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะคะ และช่วยประหยัดแรงงานนะคะ ผู้ใช้อีกด้วยนะคะกำลังไฟฟ้านะคะอยู่ที่ 600 วัตต์ขึ้นไป โดยสว่านโรตารี่นะคะจะมี3ระบบนะก็คือจะเป็นระบบเจาะระบบสกัดและระบบกระแทกนั่นเองนะคะ ข้อควรรู้นะคะก่อนนำไปใช้งานนะคะ ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะว่าสว่านพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะ2ควรเลือกสว่านและดอกสว่านให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ3นะคะควรจับสว่านให้แน่นนะคะ และเจาะตรงจุดที่ต้องการนะคะ3นะคะออกแรงให้สัมผัสกับการหมุนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนั่นเอง 4นะคะหากต้องการเจาะให้ทะลุนะคะ ควรมีวัสดุรองรับนะคะ วิธีการดูแลและเก็บรักษาสว่านนะคะ ควรทำความสะอาด สว่านทุกครั้งนะคะ หลังการใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้เศษวัสดุต่างๆนะคะ มารบกวนการทำงานของมอเตอร์นะคะ 2 ตรวจสอบสายของสว่านก่อนใช้งานนะคะ ว่าชำรุดหรือไม่เพื่อป้องกันนะคะ การรั่วไหลของไฟนะคะ3นะคะหลังการใช้งานนะคะ ถอดแยกอุปกรณ์ และเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำมัน และป้องกันการสนิมนะคะ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สุซี่นำมาฝากลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ